พี่ซองกินเบียร์วะพี่ซอง ผู้ใดกินเบียร์ อ๋อตายุกินเบียร์
นมนมนมเกาหลี
อ่า
มันต้องเบียร์เย็นๆครับพี่น้อง
แม่นอยู่
เราเกาเหลาเขาเกาหลี
ไป พี่ซองไป
ไปไปไปเดี๋ยว
พี่ซองกิน
เราจะเอาอันนี้ซื้อกิน
อ๋อ ไปถามพี่ซองไหม พี่ซองไหม อยู่ทั้งหมดแล้วครับ โอ้พุทธสะพานแล้วดิคุณไหนย่างไปเล่นบนดิ โอ้ เออนี่ดิ คนเก่ง
นู่นสะพานสะพานเป็นสะพาน
เอาพี่ เอาพี่พี่ย่าง
อืม
โอ้ยเก่งจะจัดหนักเลยเก่ง เบิดสี่ร้อยยังไม่อิ่มอยู่ดิ เซียน เบิดสี่ร้อยยังไม่อิ่มอยู่เสียจริง
เราพาไปดูสะพานนั้นไม่ลิฟต์ลงไปเลยนะ
เอาไปพี่มองโลกมาเลยพี่จอน
ขอ คนละอันคนละอันเออไม่ลิฟต์ลง ซื้อบัตร
เอาอย่าไปทางไหนอ่ะเขามานั่งกินกัน
เขาไปนั่งชมวิว
อ๋อขอไปนั่งบด
ตอนบ่ายฝนตกเด้อตอนบ่าย
โอ้สูงไปเลยหอนไรเอ๊ะ
โอ้ครับครับครับ อ่ะเลย
อยู่สองย่างมาดิ